Bangkok Hot Rod มีแน่นอน
แล้วก็เราที่เรียกแต่
ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าเซ็นทรัลแล้ว แล้วก็บรรยากาศพอดี สั่งฝนเทียมมาลมเอาบรรยากาศด้วยนะครับจะได้แบบเป็น feel แบบแคลิฟอร์เนีย เดี๋ยว ไปดูกันว่ารถเข้าประกวดมี จำ กี่คันดีกว่าไปดูกันไป โคตาครับจิต เป็นคน สร้างขึ้นมา7แรงครึ่ง1942นะฮะ ก็หน้าสันแหลก หน้าแหนบหน้าแหนบ บางคนอม ผมว่าโซนนี้ก็น่าจะเป็นโซน chopper นะเนี่ยถ้าดูจากรถแล้ว แต่นี่น่าจะ Chicano นะไม่น่า chop ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า แบ่ง layout ยังไงนะครับก็จะมี อย่างนี้ Chicano style มันก็จะเป็นโอสคูลเดี๋ยวไปดูคันนี้ดีกว่า Evolution นะครับ นี่ Custom Paint น่าจะเป็นทีมงานของอาจารย์เสือ มาต่อคันนี้นี่คือ เราทำ FATBOY DESIGN เราทำ ผมว่าน่าจะมี 5-6 ปีนะนี่คันนี้ ก็จะเป็นของเคเนียมครับกลุ่มเคเนียม ของคุณหนึ่งพิโลก detail ก็จะแบบว่า ทุกเม็ดอันนี้ทุกเม็ด ได้ครับผม เป็น Softail 1,200ผมว่า ดูแบบการเล่นแบบ ไอเดียแบบว่าเป็นแบบยุโรปสไตล์เลยนะ custom แบบยุโรปสไตล์เลยแล้วมีลูกเล่นการเลื้อยเส้นนู่นนี่นั่น เข้าท่าอันนี้ดี นะครับก็ ไปดู SR กันบ้างดีกว่า มันเดี๋ยวนี้ แนวการแต่งรถบ้านเรานี่แม่งพัฒนาไปเยอะมัน จะแบบว่า60 70เงี้ย
I wanna feel my sweet Madeline, make my body and mind so fine. I've never met a girl so sweet intoxicates my sweet, sweet, sweet Madeline. She says, hello, my Mr. Mellow Yellow. I can see that you're a pretty damaged young fellow. Why don't we go for a pint on a dine and I take those feelings, I'll take them right down below. My Madeline.
ก็ โซน
ติดครับ
artist ครับคุณสไตเปอร์ก็เดี๋ยว หน่อยเป็นไงวันนี้บรรยากาศ
ก็จะมีด้านนี้พี่มาร์ค
ด้านไหนด้านไหนฮะ
แต่ว่ามันฝนตกนะ มันจะมีโซนรวม มีเอาเสื้อผ้าที่เป็นลายพิน
เดี๋ยวเพิ่ง
มาเดี๋ยว ผ้าที่เป็นลาย พวกงานพินน้องๆทุก มารวมกัน ก็หลายๆเลยพี่มาร์คเป๋กลินตูอะไรอย่างเงี้ยน้องๆหลายๆคน บางคนก็มาจากแพร่ด้วย
คลิปลุกเลยฮะ
เดี๋ยวไม่ลื่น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 เดี๋ยวจากพี่มาร์คแน่นอนมี
ได้มีแน่นอนแน่นอน
นะครับงาน สนับสนุนน้อง artist เป็นใช่เลยแล้วก็
ทั่วไทยเดี๋ยวเจอ
ทำกันเถอะทำกันอ่ะแล้วก็พวกเงินรางวัลของรางวัลผมว่าไม่น้อยหน้างานแบบใหญ่ๆโตๆแน่นอน
ใช่งานใหญ่ๆแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวฝากด้วย
มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเยอะแยะ
ใช่
ให้ศิลปินรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ ชัวร์
ดีครับโอเคขอบคุณ
โดยเฉพาะพี่มาร์ค
ต้องมาอยู่แล้วต้องโดน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วต้องโดนได้ครับพี่เสือนะขอบคุณมากซ้อมรอเลยซ้อมรอ
ซ้อมรอกันเลยซ้อมรอกันเลยมีแน่
<laughs> ไปเดี๋ยวไปดูงานกัน
ไป โอเค หลาย
เฮ้ยถ่ายรายการ
อะไรครับ
อ้าวเป็นไงครับงานวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
โอ้ยดีครับผมก็ เราไม่ได้เจองานอย่างนี้มา2 ปีแล้วนะตั้งแต่โควิดนะครับ
ใช่ 2 ปีใช่ครับ
ครับ
แล้ว Bangkok Hot Rod ปีนี้จัดไหมครับเนี่ย
มีแน่นอนครับ
มีแน่นอนนะมีแน่นอน
มีแน่นอนทำไมต้องถามผมครับคุณก็รู้นี่ครับ
อ๋อ ก็ไม่ไอ้เฮียก็ทำรายการก็ต้องเป็นคนไม่รู้ไง
คุณอ๋อเป็นคนไม่รู้
มีแน่นอนพฤศจิกา
มีแน่นอนครับ พฤศจิกา
ปังปังเนี่ยขึ้นหน้าแบบหน้าเขาเรียกว่าหน้าอะไรวะหน้ารูปวิดีโอนะ Bangkok Hot Rod มีแน่นอน
แล้วก็เราชื่อเรียกได้เต็มเต็มครับชื่อ
Bangkok Hot Rod Custom Show 2022
โอเค
นะฮะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้ปิดรายการกันก่อนดีกว่าเพราะเราจะไปกินข้าวแล้วก็ ไปเดินเล่นนะครับก็ฝากช่องด้วย FATBOY DESIGN นะครับผมดำเนินรายการ Mark FATBOY DESIGN ครับผมสวัสดีครับ